สองไอคอน พี พี นะครับผมสองไอคอน พี พี มา let's go โบ เราประเดิมด้วยอันนี้ก่อนเลยแชท เทิร์กเบอร์ เราประเดิมได้บาร์บีคิวชิ้นแรกไหมจีบาร์บีคิวชิ้นแรกนะครับผม another one อู้ <laughs> อืม กลิ่นอะไรหอมๆก็ไม่รู้โบ ผมได้กลิ่นอะไรหอมๆก็ไม่รู้แชท <laughs> แล้วก็มีว้าวนี่แพ็คการันตีใช่ไหม ฟุตตี้ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโบ ผมนึกว่าแฮนเซนโอ้ โอ้ โอ้โอเล่กุน่าโบผมนึกว่าแฮนเซนแชทแชทอันนึงนะ โอ้ ใช่ใช่ใช่ผมรับมันไม่ไหววะ ผมรับมันไม่ไหวโบ มันไม่ใช่แฮนเซนเหรอวะนอร์เวย์วันนี้เราต้อง crafting to glory complete นะครับทุกคนวันนี้เราทำเสร็จแน่นอนทุกคนผมเอาจริงแล้วเมมเมมแล้วโบเมมเมมแล้วนะครับผมเก้าสิบสามบวก iconplayerpick กลับมาทุกคน I will be there แชท แล้วก็ พี ที จี Player Pick the best SBC of the year ทุกคนมา ล็อกอินก่อนทุกคน ล็อกอินก่อนแล้วกันนะโบริเวอร์ซื้ออาร์เน่สล็อตมาเสริมครับไม่ต้องซื้อใครจะไหวเหรอวะโบ <laughs> ยายาตูเล่แชท ยายาตูเล่ the legend my G โอ้ dude ไม่ทำไม่ได้แชท คุณอาจจะมีกองกลางที่ดีกว่านี้แหละที่มีคุณอาจจะมีใครอะกุลิตหรือว่าอะไรก็ตามแต่ผมไม่รู้ว่ามีชื่อใครบ้างมีเบลลิงแฮมตัวทีทีหรือมีอะไรเงี้ยโบ ผมว่าตัวนี้มันคือ มันมี story กับกับช่องเราเนาะโบเนาะมันคือตำนานสโมสรโบคนนี้คือคนที่ทำให้ Polathekids แจ้งเกิด my G ไม่ทำไม่ได้แชทเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่ I will be there my G แปดสิบห้าคูณสิบวันนี้เอามาให้ลองเชิงเหรออีเย ได้กี่ทีอะแปดสิบหกกับ Team of the Week ตลอดไปเลยไหมโบหนึ่งครั้งถ้วนนะครับผม หนึ่งครั้งถ้วนนะโบ ไม่ใช่สิ เออหนึ่งครั้งถ้วนนะครับผมแล้วก็แปดสี่คูณสิบผมเหลือครั้งเดียวโบผมทำแพ็คกองกองมาแล้วโบอย่าเปิดกันเลยนะครับทุกคนได้กลิ่นซูเคอร์เอาจมูกไปแช่น้ำไป เอาจมูกไปแช่น้ำแล้วมาดมใหม่ แพ็คประเดิมแพ็คแรกโบแปดสิบสามคูณสองทุกคนจากล็อกอินทุกคน let's go ผมได้สมิธฟุตตี้ไอคอนมาก็ไม่ลองเลยอ้าวรออะไรอ่ะ my G yes ไอประเดิมได้ promo โบลอเรนซ์แชทลอเรนซ์ ชา ประเดิมได้เสื้อเชลซีโบมีกลิ่นแซมเคอร์ปะ ถ้าผมประเดิมได้เสื้อเชลซีว่ะแค่ว่ามีโอกาสจะเป็นเอ่อบิ๊กบิ๊กแซมเคอร์ไหม เธออยู่ที่ผมแล้วโบไม่ต้องเอ่อไม่ไปหาโบหรอก ผมเห็นข้อความนี้แล้วผมอยากปิด stream เลยอ่ะโบผมไม่มีสิทธิ์ได้แซมเคอร์แล้วใช่ปะทำยังไงไม่ให้เบื่อเหรอผมไม่เคยเบื่อนะโบผมรู้สึกว่าการที่ได้เปิดแล้วมีแสงแบบชูวิงชูวิงเนี่ย เนี่ยโบมันจะเบื่อยังไงวะแชทอังกฤษโบ กองหน้าแฮร์รี่ แบงแฮร์รี่ศูนย์ trophy เคน bro ไอคอนทุกคน ไอคอนโปรตุเกสใครวะผมลืมอ่ะ ไอคอนฟุตตี้ bro มันมีใครบ้างวะแชทตมิดโอ้ what a mighty what the heck dude <laughs> เฮ้ยแชทไอคอนเราเสร็จ หนึ่งจุดห้า แล้ว bro เห็นอาร์เทนกุลิตก็มีออกนะครับผม สเปน here with โพล่า and chat นะครับผม โอ้ยไหนบอกเราทีมเดียวกันไง เข้า Discord ต้องเป็น mem กันไหมครับ ไม่ต้องครับ bro ที่นี่ดูแล mem mem member กับคนไม่ใช่ member เท่ากัน bro ก็คือไม่ดูแลครับ <laughs> แค่ฟังผมนะเว้ย ผมดูแล member กับคนที่ไม่เป็น member เท่ากัน bro ก็คือไม่ดูแลอะไรทั้งนั้น หากินตามธรรมชาติ bro ผมตอบใครก็คือผมว่าง ถ้าผมไม่ตอบใครก็คือผมไม่ว่าง bro เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น เอ้า วิธีการดูแล community ให้เท่ากันก็คือการไม่ต้องดูแลใครเลย bro ปล่อยเซอร์แปดสี่คูณสิบแชท here we go เอ้ยแชท พี ที จี my G กูกู ไม่ใช่สิ กูแลโอเค กูแลโอเค right now bro กูแลโอเค and ตาลาย my G เฮ้ย พี ที จี แม่งลุ้นยากจัดจริง อืม เดิร์ดโอเค bro ไอคอนดันแชท ได้ฮาแลนด์ได้ my G วู้ spam W for me ถ้าเกิดคุณคือ my G และนี่คือ moment แห่งความเชื่อแชทขออนุญาตยืนขึ้นเลย bro เราใส่ความเชื่อทั้งหมดเอาไว้ ที่ไอคอน พี พี แพ็คนี้ แพ็คที่ สิบเอ็ด หลังจากที่เราแพ้มาตลอด สิบ ครั้งแรก Here we go แชท your leader get cook bro your leader get cook your your leader get cook ไหมจีเอ้ย สีแดงแป๊ดเลย bro ฮังการี ซี บี ตาลายอีกแล้วเหรอ คืออันนี้มัน W คือชูเอมานี่แล้วผมมีแล้วอะดิ bro มันคงไม่ชูเอมานี่หรอกมั้ง No idea แชทกีดี้คือกีดี้ให้ใครกีดี้ให้โอกาสอะไร bro ผมไม่รู้ว่ามันทำมันทำเพื่ออะไร my G เขาไม่ได้บูลลี่ผมใช่ปะที่ผมได้ L icon สิบเอ็ดแพ็คติดต่อกันนะ อี เอ เฮ้ยแชทเดี๋ยวเราจะ stat review ดีวะ ผมไม่เคยทำ stat review เลยว่ะ bro เรามา stat review กันไหม มันต้องกดอะไรบ้างวะ กด อาร์ สาม ลงไปใช่ปะ Physical เก้าสิบสอง bro Defending เก้าสิบหก bro Defense เก้าสิบหกแชท Passing เก้าสิบเอ็ด อืม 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 บาเลซี่ไมจี Physical แปดสิบหก bro ตัวสองแชท Physical แปดสิบหก Strength เจ็ดสิบเก้าไมจีเฮียกองหน้าปะเนี่ยกองหน้าปะ bro Defending เจ็ดสิบหกไมจี เก้าสิบสี่ Passing bro เฮียเอ้ย bro เน็ตเวท Physical เก้าสิบสี่ bro เก้าสิบสี่ Defending ทุกคน เก้าสิบสาม Dribbling แชทเก้าสิบเจ็ด Passing bro เก้าสิบเก้า Shooting แชทพ่อมึงเฮ้ยเฮีย Team of the Season bro Lobby clean เหมือนเดิมแชท Lobby clean again Team of the Year ทุกคน ทำไมถึงไม่มาตัวชมพูวะ bro คือ คือมันมีเวอร์ชันชมพูใช่ไหมล่ะ แล้วแบบว่า ก็ตัวชมพูก็ได้ไม่ไม่ไม่ว่ากัน อี เอ อี เอ ได้โปรดเรียกศักดิ์ศรีของเมนูสตรีมเมอร์กลับมาหน่อยเพื่อน let's go ผมอยากเห็น double footy ในใน stream อ่ะ Alright, it's not double footy bro. Starlight again chat. This guy love me so bad ทุกคน Team of the Year ทุกคน มันไม่เหลือใครแล้ว มึงให้ วี วี ดี กูมามันก็dupe เพื่อน ถ้ามึงฟังอยู่อ่ะ ก็ช่วย เอาอะไรดีๆมาให้กูหน่อยได้ไหม ถ้ามึงฟังกูอยู่ใช่ไหม ก็แบบเออ มอบ moment ให้หน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบคน in the chat ต้องการ moment W อันนี้ อันนี้อันไหนเนี่ย อันนี้อันเก่าปะ ห้า พี พี Theory เหรอลอยโฟไอ้เหี้ยใครก็ได้มาหยุดมาหยุดคนนี้ได้ป่าวะโบใครก็ได้มาหยุดเขาทีได้ป่าวะแชท ได้กิมาโดได้กุลิตได้ลอยโฟต่อยกะ What?
โอ้โห โบ ไอ้เหี้ย อี เอ Employee ชัดชัดแชท โอ้ แชททำได้ยังไงวะ มัน W แล้วโบโบได้ซิโก้อะ แม่นโบ on fire มาก ๆ แชท this guy this guy is on fire my G ถ้าสุดท้ายเป็น วี บี ดี เอ็มบัปเป้กูเลิกเล่นเลย โอเค ยังให้กูเล่นอยู่ อี เอ Great of the game Your special reward pack คุณสามารถไปดูได้ในหมวด My Pack นะครับอ่าฮะ อี มา <laughs> แชท ผม pre-order แล้วโบ ผม pre-order แล้วโบ ร้อนจนต้อง pre-order เลยใช่กูร้อนร้อนจีเลยโบ แชทมูลค่า <laughs> อันนี้ยังยังนับเป็น อาร์ ที จี อยู่นะโบถือว่าผมซื้อเกมภาคหน้านะแชท เอฟ ซี ยี่สิบห้า Pre-order offer โบ Great of the game my G Let's go dude Pre-order อี เอ give me W moment right now แชทผมต้องการ ความเชื่อกลับมาโบ Let's go แชท รางวัลแรงห้าทุกคน จับตาดูโบ รางวัลแห่งความเหน็ดเหนื่อยในฟุตตี้เอ้ยใน futchamp ในเดือนสิงหาคมโบ รางวัลแห่งความเหน็ดเหนื่อย อู้ เคอดัมไมจี เคอดัม และ แปดสิบห้า พี พี skip เหรอ skip daily อ่ะโบโบ skip daily อ่ะ โบ skip daily อ่ะไมจี รางวัลนี้แม่งเราทำ พี พี ก็ได้อ่ะจริงๆรางวัล futchamp ตอนเนี้ยทำ พี พี ก็ได้เหมือนกันนะนะ เกิกเปดี้นะที่นายโบไม่คุกโบ Congratulation dude W โบ That's W my G.